สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งหนองปลา สระที่ผมจกขุดไว้ครับ ว่ามันมีน้ำออกหลายปานใดครับ นี่ครับ น้ำก็ออกหลายแล้วครับ เพียงบางหม่องก็เลยตุ่มหม่องขึ้นมาแล้วครับ น้ำเริ่มออกแล้วครับ ขนาดฝนบ่ทันตกเลยครับนี่ น้ำเริ่มออกแล้ว ข้างล่างเป็นดิน ดินโพนครับ ดินเหนียวครับ เหนียวแดงครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ กะลงมาเบิ่งครับ ลงมาสำรวจตรวจตา อยู่น้ำบ่ เป็นตาอยู่บ่ ผมก็นี่ครับ เอากอไผ่ลงมาไว้แล้ว สิเอากอไผ่ลงมา เป็นเหือแล้วครับ นี่ สิเอาลงมาเป็นเหือไป ไปครับ รองรับเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังแล้วครับ จะเป็นเหือไป ให้มันเป็นเหือได้เหือหนึ่งครับ เพื่อจะได้นั่นครับ ไว้กลางๆ นี่นะครับ กลาง จะไปให้ปลาให้หยังมาอยู่แล้วครับ ก็สิเลี้ยงปลาครับ สิเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังล่ะ ก็สิไว้กลางๆ ครับ ไว้กลางๆ พอดี แต่ว่าเวลาเฮามาหาอยู่หากินเฮาก็สิ เฮาหาอยู่หากินเฮาก็สิเอาเลาะขอบเนาะ กลางๆ ก็มันอยู่กลางไว้ เวลาเฮามาหาอยู่หากินมันอยู่ขอบๆ เฮาก็ตึกเลาะขอบแล้วหยัง สมมุติตึกแห ปลามันก็อยู่นี่ ปลาก็สิเข้ามาอยู่กลางๆ นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ ผมก็วันนี้มาอยากอะไร ไม้ไผ่มาปกไว้ครับ ผมก็ปล่อยหอยลงมาชุดหนึ่งแล้วครับ เอาหอยมาปล่อย มันปล่อยก็มาย่างลองเบิ่ง มันเป็นจั่งใด เป็นตาอยู่บ่ มันงามบ่ นี่ครับ นี่ หอยที่ผมปล่อย ก็น่าจะมีตัวเป็นอยู่ครับ ปล่อยหอยแล้วครับ นั่นแล้ว จังสิได้อายุนั่นครับ นี่คือบ่อครับ กว้างครับ กว้างเกินคาดครับ ว่าเฮ็ดบ่อน้อยๆ เขาเฮ็ดซะบ่อใหญ่เต็มที่เลย บ่อใหญ่จนบอกโอ้ บักคักเลย เพียงเนื้อที่ไปประมาณไร่หนึ่งครับ บ่อนี่ เทิงดินเทิงหยังแล้วไร่หนึ่งพอดี ผมว่าเฮ็ดจักสองงาน เฮ็ด ตกลงแล้วบ่แม่นบัดนี้ ตกไปเกือบไร่ครับ เป็นไร่พอดีล่ะ เสียพื้นที่ละบักหลายเลย กะบ่เป็นหยังนะครับ กะบ่ได้ว่ากันครับ เฮากะปรับปรุงพัฒนาให้มันได้ดีครับ อาจจะมีการเลี้ยงปลาในกระชังครับ คันผมย้านคนลักกะมันสิมาเลี้ยงได้ดอกว่า แต่ว่าปัญหาคือย้านคนมาเอาแหละครับ เอา คลิปนี้ก็ให้ส่ำนี้แหละครับผม ฝากส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ